สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้อะไร
ขนมกับน้ำมัน
มันบ้าน
วาด
อ๋อใครให้
ลุงแหวง
อ๋อ เมื่อเจ้าเป็นแผลบ่อยใช่ไหม
ครับ
เมื่อเจ้าไอ้ขี้ดื้อหรือเปล่าแล้วมีแผล
ที่ดี
ขี้ดื้อก็เลยมีแผลโอ้ยไม่น่าขี้ดื้อเลยแล้วเจ้าอะไรเอ๋ยมีแผลไหม
มี
มีเอาน้ำมันว่านไปทาจะได้หายไวๆ คิดถึงไอ้คิดว่ามันปวดตอนไหนเจ็บตอนไหนก็ทารดนะ
ไม่
คิดทอดแผลก็ทาเลยจะได้หายไวๆ เอ้า ไอ้เอ๋ย ป้ายอะไร ป้ายอะไร
ฟาร์มครับ
ป้ายฟาร์ม
ครับ
อ๋อป้ายฟาร์ม ไหนนะอ่านให้เอ๋ยอ่านให้ฟังหน่อยเด้อ
ส.มีโชคเจริญฟาร์ม
อ้าว เลยไม่อ่านละคอมพิวเตอร์อ่านไป <laughs> อะไรนะ
ส.มีโชคเจริญฟาร์ม
อ๋อตกลงไงพวกเจ้ามีชื่อฟาร์มแล้วใช่ไหม
มีแล้ว
มีแล้วอ๋อนี่ครับท่านผู้ชมนะมีชื่อว่า ส.มีโชคเจริญฟาร์มนะครับนี่นะนี่คือฟาร์มของเจ้ามีโชคใช่ไหม ฟาร์มของเจ้ามีโชคนะครับ โอเคไปเจ้าวิเตอร์ไปเก็บ เอ๋ยไม่เจ้าเอ๋ยไม่เนี่ย อันนี้มันมีเบอร์โทรด้วยเบอร์โทรใครเดี๋ย
เบอร์โทรแม่แล้วก็เบอร์โทรพ่อ
เบอร์โทรแม่กับเบอร์โทรพ่อโอ้ยคนละเบอร์แล้วก็ดีเหมือนกันเนาะ เกิดว่า พ่อเรียกแม่มากินข้าวใช่ไหมจะโทรหาใช่ไหมล่ะอยู่ในท้องทุ่งเนาะ ไปป่าไปเขาไปเกี่ยวหญ้าหลงกันใช่ไหมพอได้โทรหากัน <laughs> เอาไรมีโชคแก้วอยู่ไหนนะตอนนี้เนี่ยเฮ้ย
ไปนอนน้ำครับ
ฮะ
ไม่ชอบไปนอนน้ำ
งั้นเราก็ไปดูมีโชคไปเล่นน้ำกันไปท่านผู้ชมดูมีโชคเล่นน้ำ ไหนมีโชคอ่ะ โอ้นี่บ่ โอ้มีโชค มานอนอาบแดดบ่เจ้าเนาะ อ้าวอ้าวอ้าวมาละท่านผู้ชมมันมาละพอตึกเอ่ยเพราะมันมาเลยอ้าวว่าไงว่าไง จะไปไหนจะไปไหน ฮะจะไปไหนเนี่ยจะไปไหนเนี่ย รอทักหน่อยนะ ลุกขึ้นจากน้ำเลยเว้ย อ๋อเอานั่นบัวขาวบ่น่ะ
บัวขาวแล้วก็สโหน
สโหนเฮ้ยมันมาเล่นน้ำด้วยกันนะพวกเจ้าฮะฮะมีโชคมือเจ้านัดกันมาเล่นน้ำบ่ นะครับท่านผู้ชมมีบัวขาวด้วย บัวขาวก็มาอยู่ตรงนี้กับสโหน <laughs> มาไงมาไงสวัสดีสวัสดี นัดกันมาอาบน้ำเลยนะหมูเจ้าเนาะ ไม่ชวนไอ้วิเตอร์กันเนาะเอ๋ยมาเล่นน้ำลำกันเนาะ
ไม่เอามัว มันสวย ไหนสวยคุณ ไม่ชอบ
หลังจากขึ้นจากน้ำก็จะไปหากินเล็มหญ้าแถวนี้เนาะคงไม่ได้ปล่อยไกลแล้วนะคงจะปล่อยใกล้ๆบ้านเนี่ยเดี๋ยวดู ก็มีอยู่หลายโตด้วยกันท่านผู้ชมพุ่น โน้นแถวๆนู้นแหละ เอ้าหาวแล้วบ่ยังไม่ได้นอนบ่ เฮ้ยเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนมาจองเจ้าสองคนเนี่ย
ใช่
อ๋อเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็เลยหาวแล้วอยากนอนแล้ว
จำตามเด็ก หลังที่
อ่ะขี่หลังพี่บอก
ใช่
อ๋อดูมันหยอกกัน <laughs> เล่นน้ำหยอกกันเฉยเลยเว้ย ไอ้มีโชคขึ้นไปละหนีไปกินหญ้าละ เหนือสโหนกับไปเจ้าบัวขาวนี่แหละเนี่ย
แล้ว
บัวขาวก็โตวันโตขึ้นมาเฮ้ย
น้ำคือหน่อย
งามเหมือนกันนั่นเนาะ
จะหนูขึ้นแล้ว
น้ำตื้น
สโหนก็ขึ้นแล้วป่ะเนี่ยไป
ว่ามันตื่นมากเลยคืออยากโดน
ไป
ลุงแรงพายุ แค่หนูกินหญ้า
โอ้ขึ้นจากน้ำแล้วกระโดดรถเต้นแล้วเนาะ ไปกินหญ้ากันแล้วป่ะเนี่ย
ช่องไปไกลแล้ว
ไหนมีโชคไปไงล่ะ อ๋อไปหาตาบ่ สวัสดีครับตา โอ้นั่งอยู่ไกลเลยเพื่อนอ่ะ <laughs> อยู่ข้างป่าอ้อยเพื่อน นั่งคุณตาอยู่นั่นนะ อยู่ใกล้เจ้าไหนมีโชคอยู่ไหนโอ้ยตรงนู้น ก็มีโชคก็อยู่ไกลนะไกลนู่นแหละ นี่ก็หว่านกล้านะครับนะต้นข้าวกำลังโตวันโตคืน นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับนะ มีหญ้าครับสำหรับวัวควายให้มากินนะครับ ครับหลังจากไปกินหญ้าเสร็จก็มาลงน้ำเหมือนเดิมครับจะมีโชคกับบัวขาว
พูดได้ มีโชค นิ่มเลย ว้า ปลา ไม่ชอบ นิ่มนิ่มนิ่ม น้ำตีได้ตุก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 
ครับแล้วก็ เล่นน้ำกันเป็นแถวเลยนะท่านผู้ชมดูสิเป็นแถวไปเลย <laughs> แปลกๆดีแล้วกันนะเป็นแถวเลย นี่ก็น้องมีโชคนะครับนะ เห็นไหมมีโชคเจ้า โอ้น่าจะร้อนหน้าดูแล้ววันนี้นะเอาเต็มที่เลย ครับส่วนตรงนู้นก็บัวขาวครับแล้วก็น้องสโหน่นะครับตรงนู้นนะ <laughs> ต่อกันเลยวันนี้เล่นน้ำด้วยกันเลย ทั้งครอบครัวเลย เอาน้องเอ๋ยมาจากไหนไปเอามาจากไหนสองตัวเนี่ยนะมันเล่นบอมแมมเหมือนกันเหรอ
ไปเอามาจาก บ้านเธอ
เต้มันเพิ่มบ่เมื่อกี้มันมาจากไหนเมื่อกี้มันเดินมาจากไหน
มันอยู่นู่น
เจ้านี่เจ้าแหลมมาเนี่ย ฮะเจ้าจำได้ไหมปะเนี่ยมันเลิกบอมแมมนี้จำมันว่าชื่ออะไร
ชื่อแหลม
นี่แหลมเนาะอ๋อ ส่วนไอ้อะไรนะนนสาคูน้อยไปแล้วบ่
ใช่
สาคูน้อยไปแล้ว
ครับคุณ
นะครับสาคูน้อย
กูสูบก็มึงเลย อันม่วงๆนะใจได้ โอ้
อ๋อมีขี่ด้วยป่ะนี่ ไปละ ตามมาหยอกหมูกี้ก่อน <laughs> ไปละจะแหลมกับสาวกูน้อยไปละ
สอมีโชคเจริญ
สอจะย่อมาจากอะไร
สนมีโชคเจริญ
ฮะ พ่อสวนเตี่ยอ๋อ
ต้องแนะนำตัวแล้วเนาะวันนี้
อ่า
อันนี้ใครน้องเอ๋ย
ตา
ตาโอ้ที่ไปเฝ้ามีโชคกับบัวขาวบ่อยๆบ่ อ๋อนะครับตาผู้ดูแลมีโชคบัวขาวนะครับเนี่ยตามท้องทุ่งทุ่งนาแล้วใครที่กอดอยู่นั่นกระโดดกอดนั่นไผ่อ่ะ
ใครเนี่ย
ไผ่อ่ะกอดอยู่นั่น
ลุงแหวงถามใคร ฮะ บอกสิ
นะ
พ่อสนว่า
ญาติผู้ใหญ่หนูเองอะไรเป็นตาเป็นลุงบ่
พ่อ
บอกว่า
เป็นลุงเนี่ย
ลุงเป็นลุงพ่อสัง
เป็นลุงนะครับเนี่ยนะลุงของน้องเอ๋ยครับมีโชคไอ้เจ้าวิเตอร์
ฮะ
เบิ่งไหม
ทำไมไม่พูดลูกพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเนี่ย
กระโดดกอดเลย
เนี่ยเบิ่งดีๆแม่เบิ่ง
อืม
ในกล่องเนาะ
ครับผมนะส.มีโชคเจริญฟาร์ม เปิดฟาร์มใหม่แล้วครับนะฟาร์มเจ้ามีโชคครับสวนไผ่มีโชคบัวขาว วันนี้ก็จะลาท่านผู้ชมละ ไอ้เจ้า น้องขวัญก็มาทีหลังใช่ไหมมาพุ่งมาก็ลาเลยไป พอมาก็ลาเลยเอาลาแล้ว ลาท่านผู้ชม FC แล้ว
กดไลค์กด
ฝากกดไลค์กด
Subscribe ให้
Subscribe กดติดตามให้ช่องลุงแหวง
ในช่องลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะคะ
ออนทัวร์ด้วยนะคะ
อันนี้ตั้งใจแล้วใช่ไหมนี่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นี่ตั้งใจแล้วใช่ไหมนี่ ตั้งใจหรือยัง เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ตั้งใจเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยนิ่งหนีไปแล้ว <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ยงานนี้ โอ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องลุงแหวนออนทัวร์ด้วยนะคะ
กด Subscribe ให้กับ ลุงแหวงออนทัวร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สงสัยไปเรียนมาทั้งวันเนาะแล้วก็เลยรู้สึกจะเมื่อยเนาะ <laughs> ไม่มีกำลังเลย เอาท่านผู้ชมครับลาแค่นี้ครับผมนะหยอกกันเด็กครับผม มีความสุขผมสวัสดีครับ